ไปเจอข้าวเกรียบเห็ดหอมมานะครับใน TikTok นะครับเลยสั่งมากินดู นี่ครับเป็นอย่างนี้เลยครับโอ้โหดูแค่กล่องสวยงามมากครับข้าวเกรียบเห็ดหอมนะครับ นี่แบบนี้นะครับแพ็กเกจสวย เปิดมานะครับมีทั้งหมด4ห่อนะครับผม เรากินไปแล้ว1ห่อนะครับมีกินแล้ว1ห่อนี้ครับ เฮ้ยดูนี่เลยครับผม เหมาะมากที่จะซื้อเป็นของฝากหรือซื้อไปกินนะครับผม นี่มาดูครับเราแกะแล้วครับกินแบบไม่หยุดไม่ยั้งเลยครับ เขาทำได้บางมากนะครับบางมากเลยครับ ดูครับสไลด์ได้บางมากเป็นถุงอย่างนี้เลยนะครับ นี่อร่อยเลยครับกล่องละ200 บาทเองครับท่านผู้ชมครับผม ทำสดๆนะครับเนี่ยไม่ใส่สีผสมอาหารกรอบนาน10 วันไม่มีส่วนผสมของสารกันบูดอาหารเจ 100% การันตีความอร่อยนะครับผมสนใจตะกร้าด้านล่างได้เลยครับ ลองไปเลือกซื้อชมดูครับของอร่อยครับ แล้วเราก็มากินนะครับดูครับบางมากเลยครับบาง กินแล้วก็อร่อยครับ กินได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่วัยชราวัยเด็กได้หมดครับ อร่อยครับท่านผู้ชม นะครับ กรอบจริงๆครับ อร่อยตากล้องยังหิวเลยฮะ กินแค่ชั่วโมงเดียวก็หมดครับ แบบนี้เลยครับผม